สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มารีวิวเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่อยากรักษาหลุมสิวนะคะ วันนี้นะคะกี้มีเคสพิเศษมานะคะสำหรับน้องผู้ชายเลยนะคะ หลายคนก็ถามว่าผู้ชายสามารถรักษาหลุมสิวได้ไหมครับนะคะกี้บอกเลยว่าสามารถรักษาได้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกผู้ชายหนุ่มๆน้องๆพี่ๆนะคะ รักษาหลุมสิวเยอะมากนะคะ แบบครึ่งๆกับสาวๆเลยค่ะ สาวๆก็เยอะหนุ่มๆก็เยอะนะคะ เพราะอย่าลืมว่าหน้าตานะคะ ทุกคนอยากมีผิวพรรณที่ดี และที่สำคัญนะคะ สิวหลุมสิวนะคะ มันไม่เลือกเพศที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถมีหลุมสิวมีสิวได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กี้ก็ต้องขอขอบคุณรีวิวจากน้องชายก่อนนะคะ น้องนะคะ ลงเข็มทุกครั้งนะคะ อัปเดตผิวทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาผิวกันนะคะ ว่าปัญหาผิวของน้องมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูรูปด้านบนก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจะมีทั้งหลุมสิวที่ชัดมากๆนะคะ ลามไปถึงคอเลยนะคะ แล้วก็ มีรอยสิวที่ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ผิวไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความแดงอยู่บนบริเวณใบหน้าค่ะ หลังจากที่รักษาหลุมสิวไปนะคะ ประมาณ 2 ชุดนะคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะคะ หลุมสิวตื้นขึ้นนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ หายไปเลยนะคะ จางไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เห็นใช่ไหมคะว่าผิวใสขึ้นนะคะ หน้าเนียนขึ้น หน้าสัมผัสมากๆเลยใช่ไหมคะ น้องบำรุงดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบอกนะคะ น้องบอกมาว่าน้องซื้อวิตามินเพิ่มไป ซื้อเซรั่มเพิ่มไป โดนพี่สาวแย่งไปใช้บ้าง โดนคุณแม่แย่งไปใช้บ้างนะคะ เพราะว่าใช้แล้วหน้าดีขึ้นมากๆค่ะ ก็นี่คือผลการรักษาของน้องนะคะ กี้ก็ดีใจมากๆค่ะกับรีวิวนี้นะคะ ขอบคุณน้องมากๆด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ติดตามดูรีวิว อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากรักษาหลุมสิวนะคะ เชิญติดต่อกี้ได้ที่เพจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
I want to show you how รักษา I want to show you how.
The Arika Style person.
อยากจะโชว์ให้เธอดู อยากให้รู้ ข้าง